สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ทาง YouTube นะคะเจน้ำปะตักมาแล้วค่ะทุกคน วันนี้ ได้ ขนมหวานนะคะ และช่องแตงไทยค่ะคุณแม่ และช่องแตงไทยค่ะ นี่ค่ะ แตงไทยค่ะคุณแม่ ที่นู่นมีไหมคะ แตงไทยค่ะ แตงไทยค่ะคุณแม่ และช่องแตงไทยใส่น้ำแข็งนะคะ คุณแม่ สมัยโบราณ น้ำแข็ง น้ำแข็งใส่น้ำแข็งเย็นๆยั่วๆค่ะคุณแม่ มาค่ะคุณแม่มาทานด้วยกันนะคะ เย็นหวานชื่นใจ และช่องสิงคโปร์ และช่องสิงคโปร์แต่คนไทยกินค่ะ <laughs> แซ่บๆน้ำกันค่ะคุณแม่ น้ำกะทิ หก วันนี้ได้ ต้มขาหมูค่ะคุณแม่ ต้มขาหมูหดควันหุยๆเลยค่ะควันหุยๆเลยค่ะคุณแม่ มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ ต้มขาหมูนะคะคุณแม่ เดี๋ยวซิมก่อน แซ่บบ่ สดน้ำมันฮ้อนเนาะค่ะ มาค่ะคุณแม่มากินข้าวด้วยกันนะคะคุณแม่ แซ่บๆ สไตล์เจน่าบ้านตากค่ะแม่ กินแซ่บเว่านัวหัวม่วนค่ะ เข้ามายังมากินข้าวจ้ะ สดขนมหวานมา แตงไทย อร่อยมากค่ะคุณแม่ แซ่บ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  หวาน สไตล์เจ๊นามันตากค่ะคุณแม่ อากาศเย็นๆอย่างนี้ ซดซุปขาหมู แบบเอ็นมันนะคะแม่ เอ็นมันก็จะกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับนะคะ เอ็นหมู แซ่บ มาค่ะคุณแม่ <laughs> บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะคุณแม่